นี่ถ้านอนยิงต้องนอนฝังกระเป้าเราจะยิงทางนี้เราต้องนอนแบบนี้นี่เราต้องยิงแบบนี้เนี่ย
ก็คือขวางกับเป้าใช่ไหมครับลำตัวขวาง
ใช่ แต่ไม่แม่นนัก
เขาเก่งนะทหารพรานนาวิกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะรบได้ ทุกสภาพอากาศเลยนะผมจะบอกให้นะทหารพรานนาวิกเนี่ย
ทหารพรานนยจะใช้เหยียบสายสะพายยิง ทิศ 12 นาฬิกา 400เขาจะเหยียบสายสะพายเลยเขาจะรู้เลย นี่คือการยิงวิถีโค้งของทหารนยจะไม่ประทับบ่ายิงแบบนี้
ไอการยิง RPG ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดแบบนี้ ควรจะอ้าปากไว้เพื่อว่าลดแรงกระแทก
คือถ้าเรายิงเรายกระยะ150 เมตรปุ๊บเราเล็งเข้าเป้าปั๊บเราก็ ยกขึ้นเรื่อยๆแล้วให้ยอดศูนย์หน้าน่ะ ทาบอยู่เป้าส่วนบน พวกผมเนี่ย มฤตยูดำเวียดกงแห่งกองทัพไทย ตำราเล่มเดียวกันครับนี่เป็นเหตุที่ทหารเวียดนามเอาชนะทหารพรานไม่ได้
แล้วก็เมื่อมีการประจันบานก็ต้องสู้กันแล้วครับ เขาไม่ตายเราก็ตายต้องสู้กันด้วยดาบนี่แหละครับ
นี่คืออาสาสมัครทหารพรานพรชัยช่างโตเสียชีวิตที่ปีกขวาในเวลากลางคืน
อันนี้ ที่บ้านชำราก
เวลาที่บ้านชำรากเวลาประมาณทุ่มสองทุ่ม
วันนี้ทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจายและคณะนักรบกล้าจากสมรภูมิบ้านชำรากจะมาย้อนอดีตกับความทรงจำที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ อนุสรณ์สถานแห่งชาติเปิดให้ประชาชนเข้าชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชม
อันนี้ผมเชื่อว่าพี่สมจิตรู้จักดีครับ
อันนี้ RPG 2 หรือ B40 ครับ ส่วนมากผลิตในจีนกองทัพบกเราก็ผลิตนะครับ จีนครับตัวนี้นี่คือศูนย์หน้า นี่คือศูนย์หลัง ถ้าพล RPG เนี่ยถ้าได้รับการฝึกสอนมาดีเนี่ย RPG เนี่ยหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้ลวดรัดหางไว้ มันจะง่ายในการบรรจุสองเมื่อบรรจุแล้วต้อง
อ๋อ
บิดให้เข้าบาก ช่องบังคับเนี่ยเพราะถ้าไม่ตรงจะยิงไม่ออกเพราะแก๊ปเนี่ยมันสับล่างมันจะไม่โดนก็กลายเป็นกระสุนด้าน สามและท่าประทับ ท่าที่แม่นยำและมั่นคงคือคุกเข่าสูงเนี่ย มันจะหาที่ยิงได้ง่ายโดยการยกศูนย์หน้าศูนย์หลัง แล้วการที่ยิงผิดเนี่ยคือปัญหาของมันก็คือ เราเนี่ย คำนวณเป้าหมายผิดพลาด ระยะ150 เมตรนะครับยกตัวอย่าง
ครับ
เอายอดศูนย์หน้าเนี่ย ใส่ไปที่ ตรงเป้าหมายแล้วยกขึ้นมาเรื่อยๆ150 เมตร150 เมตรจะอยู่ช่องบนสุด ยกขึ้นมาเรื่อยๆให้ยอดศูนย์หน้าอยู่เหนือเป้าหมาย กระสุนจะวิ่งเสียบพอดี ตรงนี้ไปถามเพื่อนทหารพรานจากร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่524ไปถามเรือเอกสายันกิจบำรุงซึ่งเป็นผู้บังคับร้อยได้ ไปถามท่านเรือเอกประจินเทียนมีได้ว่าสมจิตบุญกระจายเนี่ย ยิงถัง200 ลิตรเลยไหมแต่คนส่วนมากเล็งตรง แล้วยิงเลย ส่วนมากกระสุน RPG ไม่ถึงกับเลย สรุปคือถ้าเรายิงเรายกระยะ150เมตรปุ๊บเราเล็งเข้าเป้าปั๊บเราก็ ยกขึ้นเรื่อยๆแล้วให้ยอดศูนย์หน้าน่ะ ทาบอยู่เป้าส่วนบน กระสุนจะวิ่งเสียบพอดี
ครับ
แต่ถ้ามันไม่เสียบแสดงว่ามันอยู่ในระยะ160 100 170เราก็ลดเอานัดต่อไป แต่เมื่อยิงเสร็จนะครับ ต้องรีบย้ายที่ยิงทันที ก่อนยิงต้องหันดูก่อนท้ายรังเพลิงมีเพื่อนไหม ใช่ไหมเดี๋ยวไม่ได้เพราะว่า อันตรายท้ายรังเพลิง มันจะพ่นใส่หน้าเพื่อนก็ตาบอดพ่นใส่เครื่องแบบเพื่อนก็ไหม้ ฉะนั้นหนึ่งฉากหลังก็ไม่มีกำแพง ไม่มีต้นไม้โอเคพอโอเคปั๊บง้างนกเล็งลั่นไกยิง เนี่ยคือ ข้อดีของพล RPG หนึ่ง ต้องเป็นคนใจเย็นสองกระสุนไม่จำกัด สามทหารนยจะบอกว่า RPG ทิศ3นาฬิการะยะ200สนับสนุน2นัด3นาฬิกา200 2นัดพอยิงไป2นัด3นาฬิกา200 2นัดยิงไปจบ ผู้บังคับหมู่รองผบร้อยจะบอกว่าข้าศึกถูกทำลาย นั่นคือหมายความหยุดยิงไม่มีการยิงต่อเนื่อง3นาฬิกา200ยิงต่อไปนี่คือหมายความว่า ข้าศึกยังมีชีวิตอยู่ยังตอบโต้ในการยิงอยู่ แต่คนยิงยิงหนึ่งนัดต้องย้ายหนึ่งครั้ง ผมจะเกิดควันขาวเลย
ข้าศึกจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับ
ใช่อาวุธทุกชนิดจะถาโถมเข้ามาที่นั่นส่วนมากก็จะเป็นปืนกลจาน จรวด RPG 7 ของเขาที่รออยู่ ตอนนั้นเราทหารพราน ยังไม่มี
ครับ
จะสาธิตท่านอนยิงไหมครับ
ถ้าท่านอนยิงก็ยิงได้แต่หมายความ
ครับ
ไม่ค่อยใช้ในการยุทธ
อ๋อ
นี่ท่านอนยิงต้องนอนฝังกระเป้าเราจะยิงทางนี้เราต้องนอนแบบนี้นี่เราต้องยิงแบบนี้เนี่ย
ก็คือขวางกับเป้าใช่ไหมครับลำตัวขวาง
ใช่ แต่ไม่แม่นนัก
ครับ
ไม่แม่นนัก
แล้วอย่างนี้ไอแรงถีบไอไฟด้านหลังนี่จะโดนไหมฮะ
มันปลิวไปจากเศษดินเศษอะไรก็ไม่เป็นไรขอเพียงว่าข้างหลังอย่ามีคน
ครับ
ถ้าจำเป็น
อืม
แต่ส่วนมากจะยิงในลักษณะคุกเข่าสูง
ครับ
แต่ไม่นิยมยืนยิง
ตัวนี้เนี่ยตอนพี่สมจิตขึ้นที่บ้านชำราก เป็นอาวุธของทหารพรานนยด้วยใช่ไหม
ทหารพรานนยเราจะใช้ ของจีน ของกองทัพบกแต่ต่างกันยังไงของจีนจะเจาะท่อแก๊สมา ถ้าใครยืนอยู่ข้างนี้โดนแก๊สด้วย
อ๋อนี่
ไฟจะพ่นออกทางนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ตาบอดเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า ผมจะยิงกองเชียร์อยู่ฝั่งนี้ถ้าเป็น RPG ที่ผลิตโดยกองทัพบกเขาจะปิดเลย คือให้คนที่ยิงบ่าซ้ายสามารถยิงได้
อ๋อ ครับ
นี่ทำมาเพื่อยิงบ่าขวาอย่างเดียวถ้ายิงซ้ายยิงไม่ได้ครับเนี่ยถ้ายิงซ้ายได้เลยเข้าตาเลยไม่ได้ไม่ได้
อ่า ครับยิงซ้ายเนี่ยเข้าง่ายเร็วเลยเข้าตาเลยครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ ท่าที่แม่นยำเข้าที่กำบังมั่นคง เป็นต้นไม้ใหญ่หรืออะไรแล้วต้องหาที่หมายไว้ว่า ยิงนัดนี้แล้วจะย้ายไปไหน
อืม
มันเข้าตำราลดเป้าหมายย้ายที่อยู่สู่ที่กำบังใหม่ เพื่อทำการตอบโต้นัดต่อไป
อืม
ไม่ใช่ยิงแล้วยิงอีกเดี๋ยวพอดีแหละเขาสุม RPG 7มาให้จบข่าว
โดนกลจานก่อน
โดนปืนกลจานก่อน
ส่วนมากจะโดนกลจาน
ผมทราบว่ามีพล RPG อีกท่านหนึ่งคือพี่ภูวดลครับ พี่ภูวดลเนี่ย ก็คือ ยิง RPG
ยิง RPG
2 ใช่ไหมครับ RPG 2 ครับยิงจนกระทั่ง
2 หูเสียเลย
หูซ้ายของพี่ภูวดลเสีย ครับ
ไอการยิง RPG ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดแบบนี้ ควรจะอ้าปากไว้เพื่อว่าลดแรงกระแทก
ถ้าไม่อ้าปากเห็นบอกว่าค่าไฟแช็กเหรอครับ
ข้าวไฟแช็กหรือปากกาก็ได้ครับ
ค่าไฟแช็กหรือปากกา
ครับผม ครับผม
ครับ
แต่พล RPG ที่ถูกต้องเมื่อ ยก RPG ขึ้นเนี่ยปั๊บเนี่ยงานงแก๊กเนี่ยเขาอ้าปากแล้ว เพราะเขามีเวลาไม่นานเขาต้องยิงเล็งจับภาพเป้าได้ลั่นไกลแล้วและพล RPG เนี่ยต้องลดเป้าหมายย้ายที่อยู่สู่ที่กำบังใหม่อย่างเดียว ถ้าคุณ ไม่ได้3ข้อคุณตายแน่นอน
ตายแน่นอน
ไม่เกินนัดที่2แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาจะมองเห็นกลุ่มฟันที่ลอยขาวขึ้นอาวุธทุกชนิดจะ สมมาที่อาวุธสนับสนุนของเรา ซึ่งแตกต่างกับ M79 แต่ถ้า M79 เนี่ยทหารนย เน้นเรื่องยิงวิถีโค้ง ไอ้ยิงตรงใครก็ยิงได้แต่ว่าเน้นเรื่องยิงวิถีโค้งคือทหารนยเนี่ยจะสอนในลักษณะ เอาเทปกาวเนี่ยพันไว้ที่ระยะ200 250 300เนี่ยโดยการเหยียบสายสะพายยิงครับ ลงแน่นอนในระยะนั้นแต่อาจผิดไปซ้ายขวาก็โยกเอา ทหารพานอยแล้วเนี่ย ส่วนมากจะยิงวิถีโค้งแล้วเหยียบสายสะพายยิง จะเยอะเฮ้ย12 นาฬิกา400เนี่ยเขาจะไม่ยิงลักษณะนี้ ทหารพานอยจะใช้เหยียบสายสะพายยิง ที่12 นาฬิกา400เนี่ยเขาจะเหยียบสายสะพายเลยเขาจะรู้เลย ปึ้งมันเนี่ยตกกึ้มเนี่ยลงระยะ400แต่เขาบอกซ้าย ถ้าผู้ควบคุมเนี่ยบอกว่าซ้าย200เนี่ยคือไม่ฟังเขาจะโยกมาขวาเลย เพื่อยิงใหม่แต่เท้าเนี่ยยังเหยียบสายสะพายอยู่ นี่คือการยิงวิถีโค้งของทหารนยจะไม่ประทับบ่ายิงแบบนี้ ถ้าใครประทับบ่ายิงแบบนี้ ไม่เป็น ยิงได้แต่ไม่โดน
หวังผลน้อย
ถ้าโดนก็แจ็คพอต ทหารนยนี่จะใช้สายสะพาย แล้วจะควั่นไว้200 เมตร250 เมตร300 เมตร แต่ทหารพรานนยจะมักจะเรียกว่า 12 นาฬิกา400สนับสนุนด้วย M79 ด้วย พลยิง M79 มีหน้าที่นั่งลงเหยียบสายสะพายเลย ที่เขาเอากระดาษเทปกาวพันไว้แล้วเขาเหยียบเลยแล้วเขายิงเลย ถ้ามันแจ็คพอตนั้นมันจะลงพอดีเขาจะบอกว่า เป้าหมายถูกทำลายนั่นคือหมายความลง ทำการยิงต่อไป ซ้าย200เนี่ยคือหมายความว่าปืนเนี่ยผิดไปทางขวาแล้ว200 เมตรคนยิงจะโยกกลับมา แต่เท้านี้ไม่ยกนะหักปอกยัดใส่เหมือนเดิม เนี่ยคือนาวิกโยธิน
จะใช้สายสะพายเป็นตัวบังคับทิศทางในการยิง
ทุกวันนี้ยังคิดถึงเพื่อนๆที่บ้านชำรากที่นอนทอดร่างอยู่
ยังคิดถึงครับเมื่อทุกครั้งก็ยังเห็นภาพของวิโรจน์เจริญพานิช กำปืน SK33 ไม่แน่น เขาสู้แต่ปืนเขางอแล้ว งอแบบนี้เลยแต่มือขวายังกำด้ามปืนอยู่
เขาโดนอะไรครับตอนนั้นนะครับ
ปืนคอ82นัดนั้นลงแจ็คพอตเลยคือลงที่ขอบหลุมเลย จริงๆอ่ะคืนนั้นอ่ะคนที่จะเสียชีวิตน่ะจะต้องเป็นสมจิตบุญกระจายกับพนมเกตแก้ว
อืมก็คือ อ๋อ
แต่เนื่องจากเราฝาดแล้ว ตรงนั้นก็พูดกับพนมเกตแก้วว่าตรงเนี้ยถ้าไม่ลงคือไม่ลงถ้าลงก็คือแจ็คพอตเลยเพราะว่าตรงนั้นไม่มีกิ่งไม้บังเพราะผมกลัวแตกอากาศมากคือกระทบแล้วแตกแต่ทีนี้รุ่นพี่บอกไอ้น้องใหม่มึงไปหุงข้าวผมก็เลยสองคนกับพนมมันก็มีจิตอาสาหน่อยก็ถือหม้อวิ่งลงไปต้องไปหุงข้าวที่ไม่มีควันพอลงไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
ทหารเวียดนามอ่ะยิงปืนคอ120หรือปืนคอ 4.2 นิ้วอ่ะมาหลายนัดมากแล้วมีนัดหนึ่งเนี่ยตกห่างพวกผมไม่มากไฟยังไม่ทันก่อ กอไผ่เนี่ยยุบมาทั้งกอ ก็ด้วยความว่าเรายังใหม่ด้วยก็หิ้วหม้อวิ่งขึ้นมาหารุ่นพี่อีกรุ่นพี่ก็ถามว่าได้ข้าวมาไหมโอ้โหพี่ปืนคอตกอย่างขนาดนั้นผมก็เลยมาม่าก็แล้วกัน
ไม่หุงแล้ว
ดิบๆนี่แหละไม่หุงกันแล้ว มาถึงตรงเขาขูดแล้ว วิโรจน์เจริญพนิชกับอำนาจเหมาะสมานอำนาจเหมาะสมานเนี่ยเขาเป็นคนตัวดำผมจะเรียกว่าไอ้ดากี้แล้วตอนก่อนไปเนี่ยขึ้นรถยิมซีเขาร้องเพลงกันนะอำนาจถูกหามาในเปผ้าใบมันก็ยิ้มฟันขาว คือเพื่อนกันเรียกมันไอ้ดำไอ้ดากี้ มันก็รุ่น3/28วิโรจน์เจริญพนิชก็รุ่น2/28แต่พี่สมหมายขันชาลีเนี่ยมือ RPG รุ่นพี่ผมประมาณ3 ปีแล้วรักน้องๆมาก
อืม
แต่พี่สมหมายขันชาลีเนี่ยเขาอยู่หลุมเดียวกันกับพี่สุขพรหมลี
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนร้อยเอ็ด
ครับ
แต่สุขพรหมลีเนี่ยเขาโดนปืนคอตอนหัวค่ำแล้วสลบไปสันนิษฐานนะครับคิดว่าสุขพรหมลีตาย จึงถอยจากหลุมนู้นมารวมกับหลุมนี้
อืม
ปืนคอตามมาตกหลุมนี้นั่นคือเป็นการพลีชีพ3 ศพ แต่กระบอก RPG ของพี่สมหมายขันชาลี แฝงอยู่ยอดไม้ไผ่นะ
โอ้โห
มันไม่ใช่แต่แค่นั้นกระสุน RPG ในลำกล้องด้วยปืน SK งอไป2กระบอกแต่ว่าของวิโรจน์เจริญพานิชเนี่ยวิโรจน์เจริญพานิชยังกำด้ามปืน SK ไว้แน่น
สู้จนนาทีสุดท้าย
ถ้าใครบอกว่า ทหารพรานอยวันนั้นไม่สู้ขาดเขา มึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
สู้จนวินาทีสุดท้าย
แม้แต่ถึงวันนี้ถ้า ท่านเหลือโทประภัยหอมจันทร์หรือตอนที่เจอกันครั้งสุดท้ายท่านยศนาวตรีแล้วแกเป็นฝอนหนึ่งกำลังพลส่วนการฝึกเนี่ยจะเป็นพยานได้อย่างดีแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วแกพูดในวิทยุบอกท่าใหม่สองจากท่าใหม่ถอยลงมาลูก พวกทหารนี่ก็พูดว่า วิเชียรดวงดาวพลวิยุก็พูดว่า รุ่นพี่รุ่นน้องไม่ยอมถอยเจ็บตายหลายคนครับผู้กอง เช้าค่อยเจอกัน มันก็
อืม
ใส่กันใหญ่เลยทีนี้ ทั้งเขาทั้งเราแล้วไม่ต้องพูด
ครับ
มันดวล RPG กันมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าทำไมลูก RPG เราไม่หมด มันมีลูก RPG จำนวนมากที่ทหารเวียดนามทิ้งไว้
อ๋อ
เกิดการสวนกันไปสวนกันมา
เราก็เอาลูก RPG ของเวียดนามที่เขาทิ้งไว้มายิง
ใช่
ครับ
แล้ววันนี้จะบอกเลยลูก RPG ของเวียดนามจะเขียวเข้มฝ่าลูก RPG ที่ผลิตมาจากจีนซึ่ง เขมรแดงใช้ถ้าเขมรแดงใช้นี่กับทหารพรานใช้จะสีเขียวออกใบตองอ่อนแต่ของเขาจะเขียวเข้มกว่านั้นกับระเบิดก็แยก
โอ้
สีนี้บนชำรากเนี่ยผู้กองประภัยท่านพูดว่าลูกให้ถอยลงมาเนี่ยคือหมายความทุกคนเมาเลือดทุกคนจะสู้ตายพร้อมเพื่อน
อืม
ก่อนที่ขึ้นไปก็จับมือกันว่าถ้าตายตายพร้อมกันถ้ากลับต้องกลับทุกคน ไม่ว่าแหลกเหลวยังไงจะเอากันกลับเพราะเรารู้ว่าหนักแน่แล้วขนาดทหาร1,100กระทิงดำเนี่ยเดินทางจากสัตหีบ เที่ยงคืน
นี่ก็คือของนยนาวิกโยธินครับ
นย. เขาบอกว่าพวกพลทหารไม่รู้เลยนะ ว่าจะมาทำการรบที่บ้านชำรากเขา พวกผู้บังคับบัญชาบอกว่าไปซ้อมรบจังหวัดตราด
อ๋อ
ปลุกกันมาเลย
ครับ
พอมาถึงที่ ชำราก F5 ทิ้งระเบิดพอดีมีคำสบถออกมาจากปากพลทหารขอโทษนะครับมันไม่สุภาพ ซ้อมรบแม่มึงสิไฟลุกท่วมเขาอยู่นู่น เรื่องจริงครับ
คือ F5 มาทิ้งระเบิด
นี่เป็น คำสบถมาถึงเลยทิ้งเลยแล้วทหารเวียดนามเนี่ยกลางคืนเขาเก่งขั้นเทพเขาสุดยอด
อืม
ถ้าใครบอกทหารเวียดนามไม่เก่งไม่เคยรบกับเขา ถือว่าท่านยังไม่เคยปะมือผมเจอเขามาแล้วระยะกระชั้นชิดเลยแค่นี้ประมาณป้ายประกอบพิธีเนี่ย
ครับ
เรียกง่ายๆหลุดไปจากปากกระบอกผิดก็คือผิดถูกก็ถูกโป้งๆมันเนี่ยโอ้ยเลยอ่ะ แล้วถามว่าสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ด้วยไม่มี ชักระเบิด M67 ปลดกิ๊บล็อกนิรภัยดึงระเบิดขว้างตามไปอีก เพราะถามทำไมรู้ว่า มึงฆ่าเพื่อนกู ตอนนั้นเหมือนวัยรุ่นตีกันแล้ว กูแตกเยอะตายเยอะ นายสั่งก็ไม่ฟังนะ พลวิยงวิยุเนี่ยไอ้วิเชียรดวงดาวรุ่นพี่ผม ทิ้งเข้าไปในบังเกอร์แล้ว พันจ่าเอกประจวบพุ่มพูนก็หาวิทยุไม่เจอแล้วตอนเนี้ย เพราะต่างคนต่างออกมายิงกันแล้วต้องยิงคนยัดคน กระสุน SK มันไม่ทัน
ก็คือยิงคนหนึ่งบรรจุอีกคนหนึ่งบรรจุใส่ปลอกใส่ซอง
ใช่พอยิงไปประมาณหนึ่งเนี่ยผมเป็นทหารที่ว่าผมไม่เคยยิงกลในสนามรบ เพราะว่าครูสอนว่า เล็งจับภาพเป้าได้ยิงไป2 นัด เราไม่รู้ว่าจะรบกันกี่วันเราไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งกระสุนเราทันหรือไม่เราไม่รู้ว่าเราจะตกอยู่ในสภาพแบบไหน ขอคนจำให้ขึ้นใจ แล้วคนที่สอนสั่ง พันจ่าเอกสมนึกอินใจเอื้อ พันจ่าเอกวิรัตโรจนวิชัยณนาทีนี้ท่านมีชีวิตอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืม
นี่คืออาสาสมัครทหารพรานพรชัยช่างโตเสียชีวิตที่ปีกขวาในเวลากลางคืน
อันนี้ ที่บ้านชำราก
เวลาที่บ้านชำรากเวลาประมาณทุ่มสองทุ่ม แล้วก็ มีคนยืนยันได้
ทำไมถึงเสียชีวิตครับ
ปะทะกันเวลากลางคืนทหารเวียดนามเข้าตี คือเข้าตีอย่างเชิงว่าตรงไหนจะอ่อนจะแข็งแล้วโดนปืนคอ60ทหารเวียดนามในขณะที่ตัวเองกำลังประทับ RPG จะยิง
อ๋อ
ประทับ RPG 2นะจะยิงตอบโต้
ครับ
วิโรจน์เจริญพานิชอีกคน
วิโรจน์เจริญพนิชนี่คือร้อยผม รุ่น 2/28ชปเดียวกัน
อันนี้ ครับ โดนอะไรครับ
โดนปืนคอ82ทหารเวียดนามที่ปีกซ้าย
ตอนนั้นพี่สมจิตอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อยู่ในเหตุการณ์ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนที่วิโรจน์เจริญพานิช
ก็มัน ตึงตึงตึงแล้วตึงเนี่ยโอ้ยโอ้ยเลยอ่ะ คือ ไม่สามารถทำอะไรได้แต่เช้ามาน่ะตอนไปเก็บศพวิโรจน์เจริญพนิชเนี่ยมือเขากำปืน SK ไว้แน่นทั้งที่ปืน SK เขางอเลย
นี่คือคนที่กำปืนแน่น ครับ
นี่คือวิโรจน์เจริญพนิชแล้วประวัติโดยย่อๆนะถ้าผิดพลาดตรงนี้ผมขอโทษ เขาเป็นลูกคนรวยนะ
อ๋อนี่
อยู่ในจังหวัดระยองเป็นลูกเจ้าของร้านทองหรือร้านนาฬิกาอะไรสักอย่างแถววัดป่าประดู่
มีฐานะ โอ้โห ครับ
รู้แค่นี้เพราะผมไม่เคยไปเที่ยวบ้านเขาแต่เขาเป็นรุ่น2/28แน่นอน
ครับนี่แสดงว่าแผ่นนี้เนี่ยกำแพงแก้ว
เป็นของนาวิกโยธิน
ข องนาวิกโยธิน
แต่อำนาจเหมาะสมาน ยังไม่เจอ
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอก
นี่คือกำแพงแก้วที่อนุสรณ์สถานนะครับซึ่งจารึกชื่อของ
แสดงว่าต้องมีที่อื่นอีก
ทหารพราน ครับจะต้องมีอีกหลายแผ่นนะครับไปด้านนู้นนะครับ
ต้องมีอีก
อันนี้เป็น
เดินตอนนี้เจอแล้วนะวิโรจน์เจริญพานิช
วิโรจน์เจริญพานิชกับ
พรชัยช่างโต
พรชัยช่างโต
เนี่ยอย่างพรชัยช่างโตเนี่ยก็น่าน้อยใจนะ
ครับ
เขามีชื่อที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติแต่เขาไม่มีชื่อที่อนุสรณ์สถานที่การรบที่บ้านชำรากซึ่งผมยืนยันได้
อ๋อ ครับ
คำพูดสุดท้ายก่อนที่จะหามลง ตาเรามองไม่เห็นแล้วเพื่อน
อ๋อพรชัยช่างโตบอก
ครับ
คือตอนนั้นเขาโดนเป็นไงมั้งครับสภาพร่างกายตอนนั้น
คือโดนข้างหลังนะมาตุมข้างหน้า เพราะว่าปืนคอ60เนี่ยมาตกห่างเขาไม่พอ2 วา และทหารเวียดนามเนี่ยกลางคืนเขาจะไม่ให้เราหลับเรานอน ถ้าใครบอกว่าเวียดนามไม่เก่งแสดงคุณไม่เคยปะมือกับเขาพวกนี้เก่งมาก
ครับ
ยอมรับเลยว่าเขาเป็นบรมครูแห่งอาเซียนก็ได้ ถ้าสงครามกองโจรสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าดวลปืนกันเนี่ย สู้ไทยไม่ได้ เพราะเราเป็นชาตินักรบมาตั้งแต่อดีต ลูกไทยหลานไทยเราไม่เคยกลัว ผมไม่ใช่ว่าคนร่ำคนรวยนะแต่ผมอยากจะรักษาแผ่นดินเนี่ย ไว้ให้ลูกไทยหลานไทยเราได้มีที่ยืน ว่าตรงเนี้ยประเทศไทยตรงเนี้ยที่ประเทศไทยประเทศไทย ทีนี้ไทยเราเนี่ย จะต้องรักษาคำว่าไทยไว้เนี่ยให้ยิ่งยวด และตราบใดที่เกิดการรบพุ่งขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยผมกล้าสัญญาและสาบานเลย ไม่มีทหารชาติใดในโลกจะเอาชนะทหารไทยบนแผ่นดินประเทศไทยได้ เพราะคนไทยเป็นชาตินักรบมาแต่ในอดีต ผมไม่ต้องการเบนซ์คัมรี่ฟอร์จูเนอร์แต่ผมต้องการมีแผ่นดินให้ลูกหลานเรายืนอยู่ มีชาติ ซึ่งหมายความเด็กตั้งหัวเข้ากำปั้นจนคนแก่นอนติดเตียง นี่คือสถาบันชาติ ถ้าคนอื่นเขามาปกครองเราเขาจะดูแลเราไหม คนไทยรู้จักทหารพรานทหารพรานทหารรับจ้าง ปุ๋ยชายแดนนักรบป.4 นี่ผมได้ยินมาหมดแต่ผมไม่เคยน้อยใจ สิ่งหนึ่งที่ผม ยึดมั่นในใจคือ พวกผมเนี่ย มฤตยูดำ เวียดกงแห่งกองทัพไทย ตำราเล่มเดียวกันครับนี่เป็นเหตุที่ทหารเวียดนามเอาชนะทหารพรานไม่ได้ แล้วทหารพรานยังไม่เคยพ่ายแพ้ที่ไหนจนเสียลูก ดีใจจังได้เจอเด็กรุ่นหลังรักชาติแบบนี้
คุณลุงเป็นทหารผ่านศึกที่บ้านชำรากลูก ผ่านการรบในช่วงปี 2528 มา ปะทะอย่างหนักเลยลูกนี่คือวีรบุรุษลูกทั้ง3ท่านเลยเข้ามาลูกเข้ามาในนี่
มาลูก 14 วัน 14 คืนทหารพรานไทยชนะเวียดนาม วันนี้เจอตัวเป็นๆเลย
นี่แหละวีรบุรุษวันนี้หนูได้เจอตัวจริงแล้วลูก เป็นไงครับได้เจอนักรบในอดีต เยี่ยมนะอยากเป็นทหารไหมอยากเป็นทหารขอบคุณมากครับ
ขอให้รักหวงแหนแผ่นดินเหมือนทหารรุ่นพี่ๆรุ่นปู่รุ่นย่าเราเนี่ยเอาไว้ให้ปริชนคนรุ่นหลังได้สืบทอดกันต่อไปคำว่าไทยต้องอยู่คู่ฟ้าสถาพร เราจะไม่มีวันแพ้ใครถ้าเราไม่ขายกันเองจำไว้ให้ขึ้นใจ ปู่พ่อเนี่ยเป็นทหารพราน มีจิตใต้สำนึกว่าอยากได้แผ่นดินประเทศไทยข้ามศพนักรบดำ แล้วเป็นเรื่องจริงเราได้ทำเป็นตัวอย่างมามากหลายหลายสมรภูมิแล้ว จริงๆแล้วทหารพรานนาวิกโยธินเหล่านั้น อาวุธพวกนี้ถือว่าเป็นอาวุธศึกษาอาวุธของฝ่ายตรงข้าม แต่ทหารพรานนยได้รับการฝึกสอนจากครูฝึกซึ่งเป็นส่วนการฝึกและศึกษาแผนกครูฝึกว่าให้ทหารพรานนยทุกคน สามารถใช้อาวุธนอกอัตราได้ ถ้าเกิดเช่นว่าเรายึดได้กระสุนเราหมด เรามีของเขาก็ต้องยิงได้